สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตัวละคร gracielo ครับผม นะ ก็ได้มาฟรีทำตัวนี้ฟรีๆนะครับผมไม่ได้เป็นตัว cast แล้วก็สิ่งที่อย่างหนึ่งที่ชอบที่สุดคือ มันตีเบิ้ลนะ มันตีเบิ้ลนะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับผมตีธรรมดา เอา skill ออกหมดแล้วครับผมเห็นไหมฮะ คือมันตีเบิ้ลน่ะ เพราะว่าตัวละครอื่นมันจะตีครั้งเดียวนะ แล้ว damage มันแบบขึ้น2ทีอ่ะมันถือว่าเป็นตัวโกงเป็นตัวโหดอ่ะ คือเข้าใจไหมครับว่าระบบมันเป็นระบบคลาสสิก พอคลาสสิกนี้ damage มันอยู่ที่หลักหน่วยหลักร้อยประมาณนี้ เห็นไหมมันตีเบิ้ลครับผม แล้วก็ตีเร็วด้วยฮะ แล้วเดี๋ยวไปดู skill ฮะ ไปก่อนเลย skill อันดับแรกครับผม skill แรก เลื่อนลงมาครับผม skill แรกก็ไม่เท่าไหร่ skill ที่2นี่คือ buff เป็นรูปดาบขึ้นมาทางไอคอนนะครับ ก็น่าจะเป็น buff ที่เพิ่มพลังการโจมตี เดี๋ยวไปที่ตัว monster ดีกว่าเพราะคนมันเยอะ มาตีตัวนี้มา แต่ก็ buff ไม่เห็นผลอะไรอะเพราะเมื่อกี้ก็ไม่ก่อน buff ก็80กว่านะ โอ้ cri อาจจะ cri หรือเปล่าครับผม buff cri เพราะว่าต้องรอแปลไทยอีกทีนึงฮะ skill ที่3เข่าลอยดูว่าเข่าลอยจริงหรือเปล่าฮะ นี่กระโดดแบบเอาสายไฟลงมาครับผม ก็ประมาณนี้แต่ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือแบบ skill ตีเบิ้ลนะ2ทีเลย เดี๋ยวไปดู skill ที่4กันต่อฮะ โอ้โห skill ที่4นี้คือแบบ damage ซ้อนกันเลย ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับผม gracielo level แค่ เท่าไหร่อ่ะ31เองแต่เลเวลขึ้นยากนะผมบอกให้กว่าจะได้สักเวลอ่ะ มันไม่ได้เหมือนใน PC ที่แบบเราปล่อยแล้วก็ขึ้นได้หลายเวลเลยอ่ะ1เวลนี้ประมาณสัก 3-4 วันหรือเปล่าวะ เนี่ยผมชอบ damage ที่ว่ามันตีเบิ้ลนะ gracielo มี2 stand ครับผม มี2 stand เดี๋ยวไปดู stand ก่อนนะไม่รู้ว่ากดตรงไหนแล้ววะ ตรงนี้คือ ตัวละครที่ผมทำเรียบร้อยแล้วครับผมตัวละครตัวฟรี นี่ฮะเห็นไหมฮะ ส่วนตัว cast อ่ะ เหมือนกับว่าเวลาเราปลดล็อกเมืองไหนอ่ะ มันก็จะทำตัวละคร cast นี้ได้เลยเห็นไหมฮะตัวละคร cast นี้ผมทำตัวนี้แล้วครับผม คือเหมือนกับว่ามันต้องคุยฮะ มันต้องคุยว่ามันจะยอมรับ มาเป็นตัวละครเราหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยอย่าสุ่มอ่ะอย่างน้อย3 ครั้งอ่ะ อ๋อมันรีได้อ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ดูครับผม สุ่มกันไปเลยดูว่ามันจะมาอยู่กับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เหมือน
좋 은 제안 을 주셨 지만 지 금 제 가 맡고 있 는 일이 너무 많습니다.
กาชาครับผม นะเดี๋ยวค่อยสุ่มดีกว่าครับผม ก็เอาตัว gracielo เนี้ยตอบโจทย์ครับผมผมแนะนำเลย แต่ต้องเล่นตอนเริ่มเกมนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปหลังเกมอะ quest มันก็ไปไม่รอด monster มันเลเวลสูงไง พอเลเวลสูงมันห่างกัน10เวลคือมันตบเราเป็นลมอะ เนี่ยมันตี2ครั้งอะ คือถามว่าตอบโจทย์เลยครับผม นะก็ประมาณนี้ครับผม gracielo แนะนำครับผมตัวนี้แนะนำเลยนะเดี๋ยวตัวต่อไปนี้คลิปหน้าจะเป็นยังไงตัวไหนหรือยังไงเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผม